สองพันนะสองพันมานี่มาฟังใกล้ๆนะสองพันน่ะจะได้ปะได้ปะออกัสอ้าวทำไมไม่ให้ล่ะแต่ก่อนยังให้อยู่เลยเพื่อจะเจอซิมใครต่อใครที่เดินเข้ามามีแต่คนที่เฉยที่จินจะยอมมาใจของเธอไว้คุณผู้ชมดูซิมคุณผู้ชมคุณแฮมแจม <laughs> น้องเบ่งครี่อยู่ <laughs> น้องก็เลยค้างไปแบบนี้เลยค่ะเนี่ยคุณผู้ชมมันต้องเพลงอะไรขึ้นรู้ไหมฮะแม่นี่มีบุญคุณอ่านใหญ่หลวง <laughs> คิดถึงเหลือเกินสิ่งเนี้ยสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Not So Berry Legacy Challenge แล้วก็ห้องน้ำอันแสนเน่าเฟะของคุณสุพรีมเบอร์รี่นั่นเองเพราะว่าเจ้าหล่อนจะไม่ทำอะไรเลยนอกจากการไปทำงานแล้วก็การไปเตาะไปแอลคนแถวนี้เท่านั้นเลยนะคะคิดว่าต้องไปทำงานแล้วแหละคุณชิมิก็เลือกให้คุณสุพรีมเนี่ยได้ไปทำงานที่ทำงานเนาะแล้วตอนนี้คุณสุพรีมเขาก็มีคู่ครองแล้วแต่ว่าเราคงยังไม่ได้จัดงานแต่งงานให้เขานะคะเพราะว่าสุพรีมนี่เขาทำงานจันทร์ถึงศุกร์เลยอะคุณผู้ชมคิดว่าคงจัดงานแต่งงานในวันเสาร์เนาะก็อาจจะเป็น episode ถัดไปหรือถัดๆไปอีกนะคะสุพรีมก็ไปทำงานแล้วนะทำงานอย่างหนักนะคะคุณสุพรีมขอบคุณมากๆเลยส่วนคุณทิฟฟานี่เนี่ยก็ยังคงนอนอยู่ตรงนี้อ่ะไม่ไปไหนแล้วเราเห็นคนในบ้านนั้นด้วยว่ะคุณผู้ชม รอก่อนใครโทรมาหาสุพรีมอีกคะเนี่ยคุณแฮมแจมคุณแฮมแจมบอกว่ายินดีด้วยนะที่ได้แบบมั่นหมายกับคุณอะไรนะบลูพีเออเออคนที่เขาจะโดนเราทิ้งไว้ที่แท่นปลัมบลบลลพิธีอ่ะเขาชื่อคุณอัญชันนะคะส่วนในบ้านตอนนี้ก็จะเหลือแค่คุณวีนัสแล้วก็คุณทิฟฟานี่เบอร์รี่ซึ่งตอนนี้ทิฟฟานี่ควรจะตื่นได้แล้วไม่แน่ใจว่าให้โทรไปลางานหรือยังอ่ะคิดว่ายังนะเพราะฉะนั้นให้คุณทิฟฟานี่เบอร์รี่เนี่ยเขาได้โทรไปลางานก่อนนะคะลางานที่ทำงานแล้วทิฟฟานี่จ๋าช่วยมาทำความสะอาดบ้านนี้หน่อยสิบ้านนี้สุดแสนจะโสโครกเลยอ่ะใครมาเคาะประตูมาเคาะทำไมมาทำอะไรอันนี้มันเป็นช่างที่ตึกเก่านี่นาแล้วทำไมเขาจะต้องมาด้วยอ่ะมาทำไมอ่ะลองยิงดูสิยังไม่เคยลองทำเลยคุณผู้ชม transform sim อ่ะให้เปลี่ยนรูปร่างของซิมอ่ะดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> คิดถึงเหลือเกินสิ่งเนี้ยยิงเข้าไปแล้วนะคะไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับซิมตัวนี้คุณคารามาก็ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยเนาะไม่รู้ว่ามันจะเปลี่ยนแปลงยังไงหรือว่าเปลี่ยนแปลงด้านในของซิมเขาก็ไม่แน่ใจอะแต่ว่าอย่ามาเลยเธอมาแล้วเธอไม่ค่อยกลับบ้านส่งเขากลับบ้านไปเลยทิฟฟานี่แล้วทิฟฟานี่มาดูแลตัวเองก่อนที่ไอ้เจ้าตัวเล็กมันจะตื่นทิฟฟานี่เขาเครียดมากเพราะว่าเขามี trait workaholic นะคะเพราะฉะนั้นคิดว่าจะไปเอาออกให้เขาหน่อยอะก็ให้เลือกที่ไปที่ Lifestyle Coaching นะคะให้ทิฟฟานี่เขาเนี่ยได้ไปเอา trait นี้ออกหน่อยเสียเงินสองร้อยนะคะคุณผู้ชมกับการที่เราจะเอาอุปนิสัยอย่างหนึ่งของเราออกไปอ่ะให้ส่งวีนัสไปที่ daycare ละกันระหว่างนี้ไปแป๊บเดียวเท่านั้นแหละเอา workaholic ออกนะคะเรียบร้อยเท่านี้ก็จะไม่เครียดเพราะไม่ได้ไปทำงานแล้วและทิฟฟานี่ก็ช่วยมาหาอะไรกินด้วยส่วนเจ้าวีนัสตื่นแล้วหรอแล้วก็หิวด้วยวีนัสเดินมาตรงนี้เลยเดินมาเองเลยลูกเรายังมีอะไรอยู่ในตู้เย็นไหมนะอุ๊ยมีด้วยนะคะแล้วก็มีในกระเป๋าวีนัสด้วยเอาออกมาล้าง ทิฟฟานี่ไปไหนอีกอะทิฟฟานี่ไปโอ้ยไปอุ้มวีนัสลงมาทำไมมันจะต้องชนกันขนาดนี้ก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วทิฟฟานี่มาทำกับข้าวเลยละกัน serve lunch นะคะให้ทำเป็นเอ่อ โฟร์ บี แอล ที ไปเดินลงมาจะได้เพิ่มค่า movement skill ของคุณหนูวีนัสด้วยนะ ตอนนี้คือคลานลงบันไดมาอย่างแบบน่าหวาดเสียวมาก เพราะว่ายังไม่ได้สร้างราวบันไดไว้ให้เลยอะเล่นแบบแป๊บจะตอน สี่ห้าโมงอีกแล้วคุณผู้ชมการดูแลเด็กคนหนึ่งนี่มันใช้เวลานานมากเลยอะแล้วยังไม่ได้แบบไปดูแลเรื่องสกง skill อะไรให้เขาเลยอะเพราะฉะนั้นไอ้หนูหนูมากินอันนี้ก่อนเลยลูกหยิบเลยวีนัสหยิบแล้วกินซะนั่งมันตรงนี้แหละจะไปไหนอีกบ้านใหญ่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมต้องมานั่งที่โซฟาด้วยค่ะปกติก็นั่งพื้นทานได้นะแต่พอมันมีโซฟาเท่านั้นแหละมันก็จะต้องเดินมานั่งเนี่ยทิฟฟานี่ทำอาหารเสร็จแล้วไม่ไปนั่งกับหลานด้วยจ้ะมานั่งตรงนี้โอ้ฉันละเชื่อเลยทิฟฟานี่เตรียมตัวเลยนะจะต้องเลี้ยงหลานสุพรีมนะคะตอนนี้ได้เลื่อนขั้นเป็น Elder Statesperson นะคะก็น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะคุณผู้ชมเออเป็นผู้เชี่ยวชาญทางการเมืองหรือว่ารัฐบุรุษนั่นเองนะคะเงินเดือนก็คือแบบโอ้โหเยี่ยมมากแล้วก็มี New Create a Sim Clothes ด้วยนะเราได้ปลดล็อกเครื่องแต่งกายใหม่นะคะสุพรีมอาการเป็นอย่างไรอะอาการก็คือหมดค่าความสนุกนี้แทบจะหมดไปแล้วให้มาจ่ายบิลหน่อยห้องเราห้องไหนอันนี้นะคะบิล สามพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แม่เจ้าอย่างแพงแล้วก็มาดูทีวีเนอะแล้วคุณทิฟฟานี่มานอนอะไรตรงนี้วะเนี่ยทิฟฟานี่มาดูแลหลานหน่อยด้วยการที่พาหลานไปอาบน้ำก่อนเลยอย่างแรกเพราะว่าหลานเน่าไม่ไหวเนี่ยคุณผู้ชมมันต้องเพลงอะไรขึ้นรู้ไหมอ่ะแม่นี่มีบุญคุณอ่านใหญ่หลวง <laughs> เพราะว่าแม่ของสุพรีมน่ะมาเลี้ยงวีนัสแล้วหนึ่งอาบน้ำเสร็จแล้ววีนัสก็พร้อมที่จะเรียนรู้อะไรต่างๆนานาแล้วก็ให้คุณทิฟฟานี่นะเขามาสอน flashcard กับหลานเขาหน่อยดีกว่าให้สอนเรื่อง basic needs แล้วกันนะคะทิฟฟานี่คือเอะอะเนี่ยจะไปอะไรรู้ไหมจะไปนอนอย่างเดียวเลยอะมาสอนวีนัสก่อนวันนี้เราจะต้องเล่นกับวีนัสให้ skill เขาเพิ่มมาให้มากที่สุดเลยนะเพราะว่าไม่งั้นแล้วเดี๋ยวถึงวันเกิดเขาแล้วมันไม่ได้ห้าเต็มนะคะตอนนี้เหลืออีกกี่วันจะวันเกิดเหลืออีกสามวันเท่านั้นเราจะต้องทำ potty thinking เนี่ยให้มันตีตื้นขึ้นมาให้ได้เลยแล้วสุพรีมเนี่ยจะต้องไป secure อีกยี่สิบโหวตเลยนะเยอะมากเลยนะคุณผู้ชมตอนนี้เราหน้าที่การงานอยู่ที่ เลเวลเก้าแล้วว่ะคุณผู้ชมใกล้จะสำเร็จแล้วว่ะแปลว่า generation นี้เราจะเสร็จสิ้นไปได้อย่างรวดเร็วเลยนะเนี่ยเยี่ยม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 ที่สุดแต่คิดว่าจันทร์ถึงศุกร์นี้คงให้สุพรีมเขาไปทำงานกลับบ้านแล้วก็ secure vote แล้วส่วนงานแต่งงานน่าจะเป็นแบบอีก episode หรือสอง episode เนี่ยแหละวีนัสหยุดหยุดอย่าเพิ่งเดินโอ้โหทำไมมันเดินกันไปเร็วขนาดนี้ thinking level สองแล้วอะแม่ทิฟค่ะแม่ทิฟก็คือง่วงง่วงทั้งวันหยุดเลยหยุดเลยนะให้แม่ทิฟนี่มาสอน shapes กับวีนัสดีกว่าสุพรีมเขาไปทักทายใครวะเนี่ยเขามาเจอคนแถวนี้จริงๆด้วยอะแล้วเขาก็คุณโซอี้รอเลนส์นะคะก็ลองคุยกับคุณโซอี้รอเลนส์ดูแล้วก็ ให้ secure vote กันสักทีทำไมทุกคนเขาใส่หัวที่ถุงอะไม่ใช่ใส่ถุงที่หัวหรือว่าอะไรนะ พวก neighborhood action plans มันโหวตได้แน่เลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเอาออกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เล่นอะไรกับไอ้การโหวตนั้นอยู่แล้วอะอุ๊ยเขาโหวตให้เราด้วยว่ะอู้ได้อย่างง่ายดายแปลว่าเราก็ทักคนทั่วไปแล้วนั่นใครก็ไม่รู้ที่เรารู้จักแล้วอะให้สุพรีมนี่เขาไล่ไป secure vote เลยกับใครเนี่ยโบเวนนะคะโบเวนแรนนะจำนามสกุลได้อยู่ แม่ทิฟก็คือสอนคุณหลานจนตัวเองที่หัวจะทิ่มบ่อแล้ว แต่ว่าหลานยังสภาพดีอยู่เลยอะ่ะเพราะฉะนั้นให้หลานได้เรียนรู้ไปก่อนนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาสองทุ่มเนาะแม่ทิฟอดทนอีกหน่อยนะ ที่ย้ายมาอยู่บ้านไม่ใช่มาอยู่บ้านมาอยู่โซน uptown อ่ะอยากไปปราศัยคุณผู้ชม ปราศัยตอนเวลาสามทุ่มมาเป็นไงจะมีใครฟังเราไหมเราวิ่งมาตรงนี้ก่อน มาถึงแล้วก็ลองให้สุพรีมเนี่ยเขาได้ give speech นะคะ แล้วก็ให้เป็น expert speech เลย นี่ดูสิว่าจะเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยววันหลังต้องมาตอนแดดออก แล้วจะมาได้ยังไงในเมื่อเราไปทำงานเนาะ เพราะฉะนั้นแสงมันอาจจะเป็นอย่างนี้ไปก่อนนะคุณผู้ชม อ้าวเดี๋ยวนะ คุณทิฟทำไมสีแดงอะโกรธอะไร ทะเลาะอะไรกับหลานเหรอ มีอะไรกันเหรอแล้ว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 วีนัสเป็นอะไรอะโกรธอะไรลูก อ๋อ เพื่อนบ้านเสียงดังไปแม่ทิฟ ถ้าเพื่อนบ้านแม่เสียงดังเนี่ยแม่ทิฟเขามีปืนอยู่ จัดการหน่อยแม่ทิฟไปเลย ต้องให้แม่ไปทุบประตู โอ้โห บ้านคุณแฮมแจมคือแบบ เล่นดนตรีกันสนั่นหวั่นไหวมากอะ่ะ เคยโดนยิงไหมพวกเธอน่ะ นี่มันมีอะไรแพลมออกมาตรงหน้าประตูเขาด้วยนะเนี่ย มีคนออกมาแล้วค่ะ ชื่อคุณแครอทแจมนะคะ เอ่อช่วยแบบเบาเสียงลงหน่อยได้ไหมอะแล้วก็มีเมลส่งมาบ้านเราด้วย เพราะฉะนั้นเราเอาเมลด้วยนะคะ ทีนี้คุณมีไม่อยากได้ Neighborhood Action Plan ที่ใส่ถุงที่หัวมากเลย เพราะฉะนั้นเราจะเอามันออกไปด้วยการกด Shift ที่ตู้ไปรษณีย์แล้วก็เอาออกไปเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวรูปคนนี้เราก็โทรไปแอปเพรสดีกว่าเนอะไม่ต้องรอเขาตุยก็ได้ แต่ว่าถ้ารูปดาราแล้วเขาตุยเนี่ย เราจะมีเงินการขายรูปของดาราเราจะขายได้มากขึ้นนะ ถ้าคุณมีจำไม่ผิดอะรูปนี้ขายได้ สามพันสองร้อย โอ้ my god ขายได้แพงมากขายเลยค่ะ ขายแบบไม่คิดให้เจอไปจากชีวิตเลย ล้างจานอะไรเสร็จแล้วก็ขึ้นไปนอนเลยสุพรีม โอ้โหก๊อกน้ำด้านบนบ้านเนี่ยไม่ได้ซ่อมอีกเหรอเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แม่ทิฟมาซ่อมเนาะ วันนี้เขานอนเร็วกันหน่อยดีกว่า ตีหนึ่งค่ะ ตีหนึ่งเรียกว่านอนเร็ว <laughs> ฝันดีนะทุกคน อ๋อ เพราะว่าคุณชิมิลืม auto light นี่นา ตายแล้วเล่นมากี่ episode แล้ววะเนี่ย ลืมเฉย แม่ทิฟฟานี่ตื่นแล้วนะคะ แม่แม่ทิฟต้องเรียกยายแล้วต้องเปลี่ยนใหม่ ยายทิฟไปชิงจ่องก่อนเลย ชิงจ่องเสร็จแล้วก็จะให้คุณทิฟฟานี่เนี่ยเขาโทรไปลางานเหมือนเดิมเลยนะคะ แม่ทิฟก็หิวเช่นกันน่ะ ก็มาหาอะไรกินไปพร้อม ๆ กันเลยส่วนคุณสุพรีมไปทำงานที่ทำงานนะคะ การคลานลงบันไดครั้งนี้ จะทำให้เจ้าหล่อนนั้นพิชิตเลเวล ห้า ของการ movement skill ได้ไหมอ่ะ แม่ทิฟไปไหนวะเนี่ย ไปเล่นคอมพิวเตอร์ด้านบนแม่ทิฟ คือบนเนี้ยมันสกปรกมากเลยแม่ทิฟช่วยมา expert repair นะคะ แล้วก็ช่วยมาเอ่อขัดห้องน้ำแล้วก็ ช่วยมาเอิ่มงำงำถูพื้นด้วยก็จะดีอะสุพรีมไปแล้วไปทำงานแล้วใครโทรมาหาเอ่ยอ๋อพี่เลี้ยงเด็กโทรมาอะไรเนี่ยบอกว่าดีดินดีด้วยนะที่ได้รู้ว่าเธอรู้จักกับคุณโซอี้รอเลนส์อะวีนัสอย่าลีลาลูกหยิบกินหยิบกินเข้าไปลูกกินเข้าไปให้มันอิ่มจะได้ไม่โดนเอาตัวไปไงคะแล้วก็เราก็จะพยายามนะคะทำ skill ของวีนัสเนี่ยให้ได้มากถึงมากที่สุดเลยอะตอนนี้เราขาด skill อะไรบ้างเอ่ยคุณมีคิดว่าจะทำ thinking ก่อนเลยให้คุณสุไม่ใช่ไม่ใช่ให้คุณสุพรีมให้คุณทิฟฟานี่เนาะอะไรอะใครมันเอาเมลมาใส่ใน mailbox เยอะแยะทิฟฟานี่ถูพื้นเสร็จแล้วก็ก็ไม่มีเมลอะไรนี่ก็เดี๋ยวไปเล่นกับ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 วีนัสแล้วกันโอ้ยเริ่มงงชื่อ ให้ทิฟฟานี่เขามาสอน shape ให้วีนัสนะคะโอ้โหคุณผู้ชมเดินขึ้นเดินลงไม่ได้สอนกันเจ้าที่เอา shape นี่มันมาเล่นที่ข้างล่างบ้านเลยค่ะสอนมันตรงนี้ไปเลยค่ะบ้านมันกว้างมันมีทั้งบันดงบันไดอะไรแล้วมันวุ่นวายไปหมดเลยคุณผู้ชมและด้วย toddler เกมเนี้ยคุณผู้ชมก็น่าจะรู้กันดีอะว่ามันแบบป่วนประสาทแค่ไหนอะสอนกันตรงนี้ไปเลยทิฟทำอะไรมันลำบากมากอะลำบากยากเย็นแสนเข็ญมากอะในการที่จะเดินขึ้นเดินลงอะก็ให้คุณทิฟฟานี่นะเขามา potty train วีนัสที่โถส้วมอันนี้ด้วยเลยวีนัสเล่นเสร็จหรือยังอ้าววีนัสแกค้างคุณผู้ชม <laughs> น้องเบ่งครี่อยู่ <laughs> น้องก็เลยค้างไปแบบนี้เลยค่ะวีนัสฮัลโหลหนูอย่าทำตัวน่ากลัวสิลูก วีนัสไม่ไม่ทำสิ่งนี้นะทิฟฟานี่คุณยายไปสอนเข้าโถส้วมเดี๋ยวนี้เลยเพราะว่า skill มันจะได้ขึ้นด้วยอ่ะคุณผู้ชมมันใกล้เต็มแล้วโอเค skill potty ก็คือเต็มเปี่ยมไปแล้วเนาะแต่ทีเนี้ยน้องก็คืออารมณ์ไม่ดีเลยอ่ะเพราะฉะนั้นเราควรจะแบบคุยกับเด็กให้เขาแบบเออมีความ happy ขึ้นมาหน่อยเนาะ tell funny story story อะไรก็ว่าไปอ่ะคุณทิฟฟานี่ก็คืออารมณ์บ่าจอยอ่ะแต่ก็ควรจะแบบทำทุกอย่างให้มันอารมณ์ดีๆหน่อยอ่ะ apologize ทำไมเราต้อง apologize หลานเราด้วยเราไปทำอะไรให้หลานเราคะเราทำการสั่งสอนเด็กเสร็จแล้วเราก็เก็บของนะคะให้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นน่ะอ่ะแล้วทำไมมันหยิบขึ้นไปไม่ได้ก็ไม่รู้อะเมื่อกี้มันยังหยิบนี่ไงหยิบได้ละหยิบขึ้นไปเอาไปไว้ที่เดิมแล้วก็คุณยายทิฟฟานี่ของเรากำลังพาคุณวีนัสขึ้นมานอนแล้วนะเพราะว่าน้องเริ่มง่วงมากๆแล้วโอ้โหสุพรีมกลับบ้านมาพร้อมกับเงิน สองพัน น่ะแล้วก็ความสนุกที่ไม่มีเลยอ่ะให้เขามาเล่นโยคะดีกว่าให้มาเล่นโยคะทำอะไรดีอะคะทำ mind concentrate อะไรนะ mind อะไรนะ concentrate อ่ะ mind concentrating นะคะโอ้ตายละอ่านอะไรมันก็จะออกเลยตามันก็จะดีฝึกซ้อมโยคะนะทำจิตใจให้สงบสุขชิลที่สุดไม่เคยมีใครชิลเท่าเจ้าหล่อนอีกแล้วพี่โลกเบอร์รี่มาให้แม่ทิฟไปต้อนรับหน่อยพี่โลกคงแบบแม่หายไปไหนนะแม่บอกจะมาอยู่กับน้องแค่ไม่กี่คืนแต่แม่มาอยู่แทบจะถาวรแล้ว โลกเป็นไงบ้างลูก
In a brig.
แล้วใครดูหลานอีกสี่คนน่ะ
Oh, Tinkula.
เราก็ทำความรู้จักกับพี่โลกไม่ใช่ทำความรู้จักคุยกับพี่โลกหน่อยดีกว่า โอ้โหโถคิดถึงพี่โลกมากเลยอะคุยเกี่ยวกับการทำอาหารหน่อยให้สูตรลับพี่โลกอะสูตรลับก็คือแกะขี้หูแล้วค่อยเอาไปคลุกข้าวนะคะ
Weibo. Yabia. Or
โอ้โหคุณผู้ชมเป็นภาพที่แบบคิดถึงมากเลยอะเป็นภาพที่โอ้โหหาดูได้ยากมากเลยนะแล้วพี่โรกมาหาเราพอดีด้วยอะ
Arg. Toki Boo. Gel. Sika. Ina. Falabaloy. Ooh, Harpy.
เราไปกอดกับแม่หน่อยดีกว่าโอ้รักแม่มากเลยขอบคุณคุณแม่มากเลยนะคะที่
Kibib. Uh, Goofy Bab.
มาช่วยดูแลหลานอะแม่ทิฟขอบคุณแม่ทิฟมากๆเลยนะ ที่มาดูหลานหนูรักแม่ที่สุดเลยคุณวีนัสเขาตื่นมาพร้อมกับความหิวโหยอะคุณผู้ชมเดี๋ยวนะคุณมีจะต้องเลี้ยงวีนัสก่อนเพราะว่าลืมดูไอ้ตัวเล็กไปเลยอะแล้วโอ้โหอาหารในตู้เย็นเหลืออยู่แค่นี้เหรอคะวีนัสหนูกินตรงนี้ไปก่อนนะลูกอย่าวีนอย่าวีนง่วงเหรอแม่ทิพย์ช่วยมาทำกับข้าวหน่อยทำเพิ่มหน่อยนะคะเพราะว่าตู้เย็นเราร่อยหรอแล้วอะให้ไปทำอะไรดีอะ serve dinner เนอะต้องเป็นอะไรที่แม่ทิพย์ทานได้ด้วยอะ vegetarian free อะเราเห็นมีคนเดินมาแถวนี้เนาะก็คือคุณ Breakfast Jam อะเราไปคุยกับคุณ Breakfast Jam หน่อยดีกว่าคุยว่าจะจะ secure vote ให้เราไหมอะบ้านเขาประชากรเยอะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นการคุยนี่คือเป็นประโยชน์มากอะเขาก็ไม่ยอมโหวตให้เราด้วยนะคุณ Breakfast อะคุณ Breakfast ถ้าคุณไม่โหวตให้แล้วคุณโมโหอะไรเนี่ยบ้านคุณเองหรือเปล่าอะที่เสียงดังอะฮะเดี๋ยวจะทุบประตูให้ซะดีหนึ่งสุพรีมไปจัดการหน่อยเร็วทุบประตูเลยค่ะเสียงดังเกินไปไหมทำอะไรกันเนี่ยฉันมีลูกเล็กนะเกรงใจบ้างอะรอนานมากไม่มีใครออกมาจริงๆหรอไม่มีใครสนใจโอ้ว้าวอะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ต้องไปสนใจเขานะคะเราก็แค่เอาแล้วแม่เราขึ้นเอาจานมาล้างข้างบนทำไมวะเนี่ยคุณสุพรีมช่วยไปนอนเลยแล้วทำไมนอนไม่ได้อะมันเสียงดังเกินกว่าจะนอนตอนนี้แต่ว่าประตูเขาก็ประตูเขาก็ไม่มีเสียงแล้วนี่วีนัสเขาก็เดินไปดูแลตัวเองเนาะแล้วก็ทิฟฟานี่ค่ะมานอนด้วยค่ะทุกคนช่วยนอนหน่อยได้ไหมคะแล้วคุณเบรคฟาสต์นี่เดินเข้าบ้านคนอื่นดุ่มๆมาได้ยังไงอะไม่มีตุ่มให้ไล่กลับบ้านดีกว่าคุณผู้ชมไหนลอง reset สักทีสิคุณอาหารเช้ากลับบ้านไปเถอะอันนี้ send home ไปนะคะกลับบ้านไปคนเขาจะหลับจะนอนกันแล้วบ้านเนี้ยวีนัสไปไหนวีนัสจะไปหาแม่ไม่ต้องไปวีนัสมามาเล่นอันนี้ Play Dolls เล่นไปเหลือเจ้าคนเดียวแล้วคืนเนี้ยแล้วก็เล่นของเล่นไปเล่นไปให้เต็มๆเลยนะให้ skill มันขึ้นอุ๊ยแล้วอาหารเมื่อคืนลืมเอาเข้าตู้เย็นดีกว่าคุณผู้ชมจะเน่าไหมเนี่ยโอ้ my god อ่ะไม่เน่าไม่เน่ายังมีหวังอยู่เออคุณทิฟฟานี่เขาก็ดูแลตัวเองไปแล้วนะคะโดยที่ไม่ต้องพึ่งพาการเลี้ยงดูเอ้าไม่ได้ดูแลตัวเองอ่ะเดินไปกินน้ำคุณทิฟทำไมไม่ไปฉี่แล้วก็ไปดูแลตัวเองเนี่ยส่วนสุพรีมนั้นหรือก็คือต้องไปทำงานแล้วล่ะสิบนาทีอ่ะเธอคงไม่ได้ทานอะไรทั้งนั้นนะสุพรีมเธอแค่เดินมาตรงเนี้ยก็สิบนาทีแล้วแค่ลงบันไดบ้านนะคุณผู้ชมก็สิบห้านาทีเข้าไปแล้วเนี่ยไปทำงานสายด้วยไปสุพรีมไปทำงานนะตั้งใจทำงานล่ะส่วนคุณคุณทิฟฟานี่นี่จะดูแลบ้านให้เองเดี๋ยวนะเราสามารถเปลี่ยนรูปร่างของแก้วได้ด้วยเหรอคุณผู้ชมแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะไหนลองดูซิแม่เราก็คือยังไง
Sakalau G.
ยิงไม่พัก ขอให้ได้ถือปืนปิ้วปิ้วอันเนี้ย ยิงไม่เคยพักเลยค่ะ จะเปลี่ยนเป็นอะไรมาดูกัน Health Potion คืออะไรอ่ะ ลองกินไหมลองดูดิ กิน Health Potion แล้วจะได้อะไรอ่ะ ก็ก็ก็ไม่ได้ได้อะไรอะนะคะ <laughs> แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยากจะมาหาไม่ต้องมาหรอกสุพรีมก็ไม่อยู่น่ะปวดฉี่ด้วยจะมาใช้ห้องน้ำบ้านชาวบ้านคุณผู้ชม ไม่เอาไม่ไปคุยไม่ไปคุยทิฟฟานี่กลับมาเดี๋ยวนี้เลย โอ้โหทิฟฟานี่นี่โคตรซนเลยว่ะทิฟฟานี่กลับมาแล้วก็ดูสิว่าเจ้าหนูวีนัสนี่สภาพเป็นยังไงบ้างพร้อมเรียนรู้ไหมอะไม่พร้อมคุณผู้ชมน้องไม่พร้อมจะเรียนรู้อะไรเลยอะแล้วเหลือ skill อีกลืมเลยอะที่ยังไม่เต็มอะเอ่อทำยังไงดีนะให้เธอบอกหลักฉันดีอะเอาเป็นว่าให้ทิฟฟานี่เนี่ยเขามาสอน flashcard หนึ่งอันแล้วก็ให้พาวีนัสไปกินข้าว อา teach objects ก็ได้ฝึกการพูดคุยหน่อยแม่ทิฟก็คือตั้งใจสอนมากอะ่ะคุณมีคิดว่าไม่ทันอะยังไงก็ไม่ทันเราอาจจะต้องล้มเลิกความคิดที่จะได้แบบห้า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 ทุกอันเลยอะคุณผู้ชมเพราะว่าน้องอาการไม่สู้ดีจริงๆอะคิดว่าพอดีกว่าเราเราทำใจนะคะไม่เป็นไรเป็น happy toddler ก็พอคุณผู้ชมดูซิมคุณผู้ชมคุณแฮมแจม <laughs> อะไรขนาดนั้นวะเนี่ยมานั่งหลับในห้องวีนัสแล้วดูสภาพร่างกายตัวเองดิฉี่ราดแน่ๆทรงเนี้ยอะไรจะขนาดนั้นวะเนี่ยสุดยอดเลย It's almost Venus birthday รู้แล้วรู้แล้ววันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเกิดของเจ้าวีนัสนะคะเพราะฉะนั้น episode นี้เราว่าเราอยู่จนวันเกิดของวีนัสได้เลยนะแม่ทิฟตั้งใจทำความสะอาดมากเลยอะแล้วก็ล้างจานเสร็จแล้วเดี๋ยวให้แม่ทิฟช่วยขัดบ้งขัดบ้านหน่อยนะวีนัสทำอะไรอะกินข้าวเสร็จละอ๋อยังกินไม่เสร็จค่ะเอาข้าวมากินบนเตียงขัดเสร็จแล้วเนี่ยให้แม่ทิฟเขามาดูแลตู้เย็นหน่อยเนาะแล้วเดี๋ยวจะให้ทิฟฟานี่เนี่ยเขาได้ทำเค้กวันเกิดเตรียมไว้ให้วีนัสนะคะแม่ทิฟก็ขยันไปคุยกับชาวบ้านชาวช่องเขาเสียเหลือเกินอ่ะแม่ทิฟมาปักเทียนวันวันด้วยแม่ทิฟมาปักเทียนวันเกิดไว้เลยค่ะวีนัสนอนถึงไหนแล้วโอ้โหไม่กระเตื้องขึ้นเลยแม่กลับมาปักเทียนวันเกิดนะแล้วทำความสะอาดเคาน์เตอร์หน่อยโอเคเยี่ยมทำความสะอาดเคาน์เตอร์ไปค่ะเก็บเค้กเข้าตู้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมอีเวนต์วันเกิดลูกเราไว้หน่อยดีกว่าไม่ใช่ลูกสิหลานเราคุณผู้ชมเราก็มากดตรงนี้นะ add event นะคะแล้วก็ให้เลือกเป็น birthday party เนาะ birthday sim ก็ให้เป็นคุณวีนัสแล้วก็ guest เนี่ยก็จะมีทิฟฟานี่เบอร์รี่แล้วก็มีริชชี่เบอร์รี่เลดี้เบอร์รี่สเตซี่เบอร์รี่ชาน่าเบอร์รี่โรกเบอร์รี่นะคะแล้วก็เอมมี่เพรสคอตเพราะว่าที่เหลือเนี่ยคุณอะไรนะคุณสุพรีมอ่ะเขาไม่ว่างเนาะแล้วเราก็เลือกสถานที่ให้เป็น The Berry Resident นะคะก็คือที่นี่เนาะเวลาตอนประมาณ สิบโมงเช้าแล้วกันกำลังดีเยี่ยมค่ะ แล้วก็คือโอ้โหคนไปคนมาแถวนี้เยอะมากแม่ให้ตายเดอะโรบินนะทำไมมาเคาะกันไม่พักเลยอะสุพรีมก็คือทั้งหิวแล้วก็ขาดความสนุกอะเนาะแล้วตู้เย็นเราไม่มีอาหารอะไรแล้วหรอเนี่ยไม่จริงนะดีนะไม่กด get leftover อะให้สุพรีมเขามาทำเองก็ได้ทำ mac and cheese ไปไปสุพรีมไปทำกับข้าวเราไปกินเองไปสุพรีมคะความสนุกนี้มีเพิ่มขึ้นมาบ้างไหมอะก็ดูเพิ่มขึ้นมาอยู่นะคุณผู้ชมให้เขาดูแลตัวเองกันไปก่อนนะคะซิมในระหว่างที่ลูกสาวเรากำลังหลับปุ๋ยอยู่เนี่ยค่านอนหลับยังไม่เต็มเลยอะแล้วถ้าปลุกมาตอนนี้นะทำอะไรนิดหน่อยเดี๋ยวก็ต้องนอนอีกเพราะฉะนั้นให้แกนอนเต็มๆอิ่มไปเลยนะคะสุพรีมเขาก็ดูชอบ skill การเล่นสปานะ skill wellness อะค่ะชอบการเล่นโยคะมันคงแบบเป็นอะไรที่มีสมาธิแล้วก็ผ่อนคลายน่าดูอุ๊ยฟ้าร้องดังมากเลยคุณผู้ชมต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าสมมติว่าพูดไปพูดมาแล้วได้ยินเสียงครืนครืนเสียงฟ้าร้องนะคุณผู้ชมไม่ใช่เสียงท้องร้องของคุณจิมีนะคะในกระเป๋าแม่ทิฟก็มีอะไรให้ขายอยู่เยอะแล้วก็มี potion มียาต่างๆอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยมีนี่ด้วยโหเราจะขายข้าวครัวเรือนของเรามันก็จะดูกระไรอยู่อะเนาะแต่สุพรีมบอกว่านี่ไงสุพรีมชอบนะคะ skill wellness โอเคเยี่ยมค่ะแม่แม่ทิฟทำกับข้าวสุพรีมกำลังทำสปากับตัวเองกำลังทำโยคะอยู่นะให้จิตใจมันสงบแล้วก็ทำยังไงต่อล่ะปวดฉี่แล้วก็ตัวเน่ามากอะขึ้นไปขึ้นไปบนบ้านไปไปฉี่แล้วก็ไปอาบน้ำดีๆอะเนาะวีนัสก็คือยังนอนอยู่อีกว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอทิฟฟานี่ทำอาหารเสร็จก่อนแล้วค่อยให้วีนัสตื่นทิฟฟานี่ไม่ต้องโชว์เยอะได้ไหมรีบรีบทำได้ไหมคะทำอาหารเสร็จแล้วแม่ทิฟก็หยิบกินเลยค่ะไม่ต้องคิดเยอะค่ะแม่อุ๊ยเดี๋ยวนะแม่แก warp มาตรงนี้เลย <laughs> ไม่ต้องเดินอ้อมเดินอ้อมทำไมล่ะเคาน์เตอร์มีไว้ทำไมมีไว้ข้ามมาแบบนี้เลยสุพรีมเขาก็ดูยังแบบไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่อ่ะให้เขาลงไปทางด้านล่างบ้านดีกว่าอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเพื่อจะเจอซิมใครต่อใครที่เดินเข้ามามีแต่คนที่เฉยที่จินจะยอมมาใจของเธอไว้หากก็ไอ้จ้าแม่แบบใจก็เดียวเจอเหยื่อแล้วคุณผู้ชมเจอเหยื่อคุณออกัสสิบเจ็ดนะคะเดี๋ยวให้สุพรีมเนี่ยอุ๊ย เฮ้ย แกเล่นกีตาร์ดีว่ะ skill แกดีว่ะให้สุพรีมเข้ามา secure vote กับคุณออกัสสิบเจ็ดหน่อยนะคะมาสุพรีมทำความรู้จักกับคนแถวนี้ secure vote เห็นด้วยไหมคะเห็นด้วยสิคะอยู่ข้างบนนะคะใช่นั่นแหละค่ะเยี่ยมค่ะคุณออกัสคะพอดีว่าเราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วอะเงินที่เคยให้มามันก็ได้หมดไปแล้วอะขอเงินอีกสักก้อนหนึ่งจะได้ไหมคะสองพันนะสองพันมานี่มาฟังใกล้ๆนะสองพันน่ะจะได้ปะได้ปะออกัสอ้าวทำไมไม่ให้ล่ะแต่ก่อนยังให้อยู่เลยคนเคยเจอกันแต่ก่อนยังไงอยู่เลยแต่ว่าวันนี้ไม่ให้ไม่รู้ว่าจะร้องอะไรคุณผู้ชมเลยแต่งเพลงขึ้นมาเอง <laughs> ให้คุณยายทิฟฟานี่เขามานั่งคุยกับเจ้าหลานตัวเล็กเนาะน่ารักมากเลยคุณผู้ชมตื่นเต้นมากว่าจะโตมาแล้วหน้าตาเป็นอย่างไรอ่ะโอ้ฟ้าร้องฟ้าร้อง <laughs> หลอนๆนะฟ้าร้องเนี่ยมันเหมือนคลิปหนึ่งที่ตอนนั้นน่ะอัดอยู่ดีๆแล้วฟ้าก็ร้องเลยอ่ะน่าจะเป็น High School Years เนาะวีนัสวันนี้จะกินเสร็จไหมคะกินมาเป็นชั่วโมงแล้วไม่เสร็จสักทีเร็วๆหน่อยลูกสงสัยอาจจะเป็นเพราะการกินไปคุยไปมันก็เลยไม่เสร็จสักทีนะแต่ตอนนี้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวให้คุณทิฟฟานี่เนี่ยเขามาอุ๊ยฟ้าร้องคุณผู้ชมเขามาสอนหลานหน่อยนะคะเขาจะสอนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่ว่าหลานตอนนี้ตัวเริ่มเน่าแล้วอาจจะต้องให้ไป bubble bath กับเจ้าอะไรอะวีนัสหน่อยไปแล้วค่ะคุณยายพาวีนัสไปอาบน้ำเตรียมตัวสำหรับเช้าวันใหม่ที่น้องวีนัสเขาก็จะเกิดแล้ววันนี้เป็นวันเกิดของเขาแล้วนะเดี๋ยวเราจะจัดงานวันเกิดให้วีนัสตอน สิบโมงนะคะสุดยอดไปเลยแล้วเป็นวัน ที วี season premiere ด้วยอะแต่ว่าทิฟฟานี่ค่ะอย่างแรกเลยทิฟฟานี่โทรไปลางานก่อนค่ะลางานเสร็จแล้วก็เข้าห้องน้ำเออเข้าไม่สุดด้วยต้องโทรก่อนบอกว่าสั่งซ้ำสั่งซ้อนใช่ไหมส่วนวีนัสนั้น with the Venus นั้นน่ะอารมณ์ดีมากให้เขาได้ขึ้นมาทำอะไรดีอะให้มา talk แล้วก็มาเล่นรอดีกว่า play doll สุพรีมตื่นแล้วเหรอคะสุพรีมตื่นแล้วสุพรีมก็น่าจะหิวอะไปหาอะไรกินใช่สุพรีมกำลังไปด้วยตัวของเขาเองแม่ทิฟก็เพิ่งจะได้ฉี่แล้วก็เดี๋ยวม็อบพื้นซะหน่อยนะแม่ทิฟแล้วก็ไปนอนเก็บแรงไว้เพราะว่าจะมีปาร์ตี้วันเกิดคุณวีนัสวันนี้นี่เราเล่นกันแบบไม่รู้วันรู้คืนเลยคุณผู้ชมไม่ได้ดูซิมนอนเลยเพราะว่าการมี toddler เนี่ยมันจะตื่นไม่เป็นเวลาจริงๆสุพรีมควรจะไปทำงานที่ทำงานนะคะแต่ว่าสุพรีมก็คงเป็นคุณแม่ที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่ได้แบบไม่ได้อยู่ในงานวันเกิดลูกเพราะว่าต้องไปทำงานอ่ะงานของตนก็สำคัญเช่นกันนะเพราะว่างานของตนก็คือประชาชนใช่ไหมก็คือคนทุกคนเลยอ่ะ <laughs> พูดให้ดูดีไปก็เท่านั้นได้เวลาไปทำงานพอดีพอดีเลยบ๊ายบายนะสุพรีมทำงานอย่างหนักนะคะแต่ว่าก็คิดว่าคงยังไม่ได้เลื่อนขั้นหรอกเพราะว่าเรายังทำโหวตให้ครบยี่สิบไม่ได้เลยอ่ะมันก็แอบยากอยู่นะเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกคนบางคนเขาก็ไม่เห็นด้วยไงกับการที่เราจะแบบทำอะไรต่ออะไรในงานเราอ่ะเพราะเราก็ไปขู่เข็นเขามาเยอะไปกันโชคเขามาเยอะตอนเนี้ย skill communication ของคุณวีนัสเขาใกล้เต็มแล้วอะคุณจิมินก็เลยแบบเออเอามาให้เต็มไปเลยสัก skill หนึ่งก็ยังดีนี่ไงเต็มแล้วค่ะแล้วก็ปาร์ตี้วันเกิดก็ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้วนะให้วีนัสเขาได้มาเตรียมตัวด้วยการไปเข้าส้วมโอ้มี pop อง pop-up อะไรมาไม่ได้อ่านอุ๊ย performance gain medium ด้วยเยี่ยมไปเลยไปค่ะเชิญเชิญเข้าไปนั่งส้วมได้เลยค่ะแม่ทิฟเตรียมตัวเสร็จหรือยังแม่ทิฟต้องตื่นแล้วอะจะใกล้เวลาแล้วแม่ทิฟไปอาบน้ำก่อนเร็วไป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  take shower ก่อนเร็วเข้าลืมดูแม่ทิฟไปเลยแม่ทิฟเสียใจเพราะว่าไม่ได้เป็นคนโด่งคนดังอีกแล้วอะขออภัยด้วยแม่ทิฟเดี๋ยวจะส่งกลับบ้านแล้วนะแค่ให้มาเลี้ยงลูกเฉยๆอะโอเค birthday party นะคะกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วเราจะเริ่มกันเลยไหมเริ่มเลยเดี๋ยวเรารอแขกญาติพี่น้องญาติโกโหติกาเราอะมาทำความรู้จักกับเราเนาะโดยการที่ให้คุณวีนัสเขาลงมาด้านล่างบ้านนะคะแล้วไม่มีใครมาเลยเหรอไม่มี ญาติคนไหนมาทำไมมันช่างเข้าพล็อตเรื่องกันขนาดนี้เพราะว่าจะต้องอยู่กับคุณยายสองคน
Shinib. Doyum. Wosi? Oh, Sabar Sabar.
<laughs> ทำไมไม่ได้เข้าพล็อตเรื่องแล้วเริ่มแบบเป็นอะไรที่น่าเศร้าแล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วอะเอ้ามาแล้วอะคุณผู้ชมมาสายกันค่ะมาสายกันไปชั่วโมงหนึ่งพี่โลกมาแล้วให้พี่โลกเข้าบ้านมาพี่โลกไม่พาลูกมาด้วยเหรอลูกตั้งสี่คนน่ะคุณโรกเบอร์รี่ค่ะเราไหนๆก็มีแค่พี่โลกมาคนเดียวแล้วอะเนาะก็
Fush, Nor.
มาให้วีนัสเขาเป่าเทียนตรงนี้เลยอ้าวเขาก็อยู่กันตั้งหลายคนนี่
Ah, Tarzan.
แล้วเขาอยู่ไหนกันวะคุณผู้ชมอ่ะเขาเริ่ม spawn มากันแล้วค่ะเริ่มมากันแล้วนะคะยกเว้นแม่ของเราอ่ะไม่มา โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเด็กๆเริ่มมาแล้วเด็กๆที่เราไม่ได้แต่งตัวให้เขาอ่ะมันก็เลยสภาพนี้นะคุณผู้ชม
Doyum.
<laughs> มาคนเดียวเองเหรอเอาลูกมาคนเดียวเหรอแต่ตอนนี้ไม่รู้ละตอนนี้คุณยายทิฟสวยมากในชุดนี้สวยที่สุด พาคุณวีนัสมาเป่าวูอ่ะวูลืมจัดฉากเลยว่ะถ่ายรูปไม่ทันอีกโอ้เสียดายมากแม่โอเคโตแล้วนะคะวีนัสหนูจะกลายเป็นวัยชายก็วันนี้แล้วนะแต่วีนัสเขาจะต้องไม่มี relationship ใดๆกับใครเพิ่มเลยนะกับแบบความสนิทหรือเพื่อนสนิทเขาจะต้องไม่มีเลยนะคะจนกว่าเขาจะจนกว่าคุณทิฟฟานี่เขาจะตุยไปเนาะเราก็จะเลือก trait ให้เขาขออนุญาตเปิดโพยก่อนนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าลืมค่ะโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยวจะอ่านกฎกติกาของสีเหลืองให้ฟังกันสักรอบนึงนะคะสีเหลืองเนี่ยเขาบอกว่าเด็กคนนี้คุณวีนัสเนี่ยก็จะโตขึ้นมาอย่างโดดเดี่ยวเดียวดายโดยใช้เวลาในช่วงวัยเด็กเนี่ยนะคะอยู่แต่ในห้องแล้วก็มองเหม่อมองฟ้าสำรวจท้องฟ้าไปโดยที่คุณวีนัสเนี่ยจะไม่รู้สึกใกล้ชิดกับผู้ปกครองของเขาเลยนะคะแล้วก็วีนัสจะเป็นคนที่ชอบอะไรที่แบบกาแล็กซี่อ่ะชอบ space ชอบอวกาศมากๆถึงมากที่สุดแล้วก็จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ได้ไปดาวซิกแซมส์นะคะโดยไม่สนว่าจะต้องแลกด้วยอะไรบ้างอุปนิสัยก็จะต้องมีซุ่มซ่ามทะเยอทะยานและโดดเดี่ยวอ่ะคุณมีอยากให้เขาเป็น loner ก่อนเลยอ่ะมีไหมมีด้วยเพราะว่าในวัยเด็กเขาจะต้อง spend time แบบ alone นะ in her room แล้วก็เอ่อปณิธานเนี่ยเขาจะต้องเป็นอะไรนะ nerd brain นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับ mental แล้วกันในวัยนี้นะคะ โอเคไปโตโอ้โห คิดว่าคงต้องไปแต่งผมแต่งอะไรให้น้องเขานิดนึงอ่ะคุณผู้ชมโอเคงั้นเอาเป็นว่าคลิปวันนี้ขอจบไว้ตรงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใน part หน้านะอย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กดไลค์กด subscribe ให้คุณจีมีด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ติดตามกันนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะสวัสดีค่ะ